สวัสดีครับ วิธีการเล่น pop up game หรือ Pop it game ลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ ที่ใส่ถ่านเป็น Pop it ไฟฟ้าก็เล่นสนุกดีสามารถคลายเครียดได้ สามารถที่จะเอามาระบายหรือว่าเหมือนปล่อยพลังนะครับ กับตรงนี้เล่นไปเรื่อยๆนะครับ มีเกมโหมดอยู่สี่โหมด ก่อนอื่นมาดูการวางจัดวางลักษณะของปุ่มนะครับ ปุ่มมีหลายแบบนะ มีการจัดวางลักษณะกลับหัวก็มีนะครับ สังเกตปุ่มจะมีอยู่สามปุ่ม จะมีปุ่ม volume ปุ่มเปิด แล้วก็ปุ่ม game mode นะครับ สังเกตดูจะเป็นลักษณะนี้ จะอยู่ทรงเดียวกันเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้ากลับหัวเนี่ยทรงจะเป็นปุ่มเดียวกันเนี่ยครับ ลักษณะของการจัดวางนะครับ ขึ้นอยู่กับการวาง โดยทั้งสามเครื่องเนี่ยก็จะต่างกันเล็กน้อยตรงที่การจัดวางกลับด้านเท่านั้นเอง แล้วก็จำนวนปุ่มนะครับ ผมจะสาธิตโดยเครื่องเล็กตัวนี้นะครับ เครื่องเล็กตัวนี้จะมีอยู่สามปุ่มเช่นเดียวกันนะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มเปิด ตัวนี้เปิดกับปิดครับ เปิดกับปิดแค่นี้นะครับ เราสามารถที่จะเปิดขึ้นมาแล้วก็ปรับ volume ได้ ปรับ volume ก็จะมีสัญลักษณ์รูป volume ครับ ตัวนี้ จะมีอยู่สามระดับนะครับ เปิดเสียง เลเวลสอง เลเวลสาม นะครับ แล้วก็จะปิด ดังสุด อ่า นี่คือเลเวลหนึ่งนะครับ แค่นี้ปุ่มปรับเสียงนะครับ คราวนี้ก็จะเหลือปุ่มสุดท้าย ปุ่มตัวนี้เป็น game mode มีอยู่สี่เกมนะครับ สี่แบบนะ โหมดแรก ตัวนี้เป็นโหมดความจำ แบบสกอร์นับนะครับ แล้วก็โหมดเล่นสองคน แล้วก็เป็น level mode นะครับ ปกติก็ส่วนใหญ่เกมที่สนุกเนี่ยจะเป็น level mode นะครับ พอกดเลือก level mode ก็กดดันปุ่มด้านหลังขึ้นมาหนึ่งครั้ง เนี่ยครับ ก็จะเป็นดันขึ้นมานะครับ ดันขึ้นมา อันนี้คือเลเวลหนึ่ง อ่า เลเวลสองแล้วครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ เขาจะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ลักษณะหน้าตาเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ มาดูโหมดที่สอง ตัวนี้เป็นโหมดความจำครับ เขาจะมีเสียงตื้อๆให้กดนะครับ โอเค ถูกต้อง พอมีเสียงตื้อๆก็กด เขาจะค้างไฟอยู่แบบนี้แล้วก็ดันด้านหลังเลเวลหนึ่งผ่านแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมความจำ
Score mode.
คราวนี้เป็น score mode ครับ ในแต่ละรอบต้องกดให้หมด ตามสีแดงนะครับ เขาจะไม่มีที่สิ้นสุดก็จะนับสกอร์ไปเรื่อยๆ ว่าเรากดทันที่เท่าไหร่นะครับ สุดท้ายก็ตายกดไม่ทันก็คือจบนะครับ
Multiplayer mode.
คราวนี้เป็นโหมดสองคน ก็จะมีจังหวะให้เปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเป็นคนที่สองที่เราเล่นด้วยกัน คราวนี้เปลี่ยนกลับมาครับ เนี่ยครับเป็นการสลับคนนะครับ พอเด้งขึ้นมาก็สลับคนจังหวะนี้พอดีนะครับ แล้วก็กลับมาที่ level mode ครับ ซึ่งโดยรวมก็เท่าที่เล่นมานะครับ สนุกดีได้ปล่อยพลัง แล้วก็ได้ใช้สมาธิได้ใช้โฟกัสเต็มๆนะครับทำให้เราฝึกความเร็วตา ความเร็วหู ความเร็วมือสัมพันธ์กันนะครับ ก็ดีนะสำหรับเด็กๆก็แนะนำเลยครับ ราคาไม่แพง ซื้อมาหลายๆตัวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นด้วยกันเล่นและเทียบกัน สามารถสลับกันเล่นหลายๆแบบแบบผมเนี่ยซื้อมาสามแบบนะครับ ก็โอเคเลยนะ โดยรวมๆแล้วดีครับ เชียร์เลย ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจตัวนี้ก็ตามลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ผมใส่ลิงก์ของร้านค้าไว้ให้แล้ว ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ